นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ อาปามะ จุปะ ทีมะสังอังคุ สังวิทา ปุกะ ยะปะ มะหิสุตัง อรหังจุติ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ท่านทั้งหลาย คำว่า สมณะ ย่อมมีความหมาย อยู่ ในลักษณะ ในสำเนียง ในอากัปกิริยาต่างๆ ผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ ย่อมจำเป็นจะต้องมีความสวยงาม เรียบร้อย ดูสุขุมรอบคอบ สมบูรณ์ในเหตุและผล เป็นเรื่องราวที่ใช้ประกอบคำว่าสมณะ เราไม่ได้มาปฏิบัติ เพื่อที่จะเป็นผู้เหนือ เป็นผู้รู้ เป็นผู้แจ้ง กว่าอะไรอะไร แต่เรามาปฏิบัติ เพราะต้องการที่จะเข้าถึง เข้าใจ แล้วปรับสภาพ ความเป็นเราที่เป็นอย่างหนึ่ง กับสภาพที่เป็นอีกอย่างหนึ่ง ให้กลมกลืนกัน นั่นแหละ สมณะ แปลว่า สมณะจะสามารถปรับสภาพได้กับทุกๆบรรยากาศ ทุกๆเรื่องราว เพราะทุกๆบรรยากาศ ทุกๆเรื่องราว ก็เป็นสภาพการ ที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องไปประสบพบเจอ ตามกาลเวลาอันสมควร ธรรม อันเป็นแก่นสาระ ไม่ได้หมายความว่า ผู้ใดรู้อย่างไร ผู้ใดรู้แบบไหน แต่หมายความว่า เราสามารถใช้ประโยชน์ จากสิ่งที่เราสัมผัสนั้นได้อย่างไร และเอื้อประโยชน์ กับสิ่งที่เราสัมผัสนั้น ให้แก่ผู้อื่นเขา ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ หรือแม้แต่วิญญาณได้อย่างไร วันนี้ ท่าน ได้ข้ามวันเวลา มาสู่ พุทธศักราชพ.ศ.ใหม่ คือพ.ศ.ที่เป็นเลขคู่ คือ 2566 เป็นเลขคู่ ที่เป็นเลข 6 กับเลข 6 ในจักรราศี ถือว่า 12 เป็นสมบูรณ์สูงสุด นี่เป็น 6 ถึง 2 ครั้ง แปลว่ามาอยู่ครึ่ง ของ 12 ถึง 2 ครั้ง และเมื่อรวมกัน เราจะเห็นว่า มันคือ 12 จริงๆ 6 กับ 6 อะไร ที่รู้ แล้วทำไม่ได้ คือคำถาม ที่ อยากอธิบาย ถ้าหาก ใช้ภาษาธรรม แต่ง่าย สำหรับประชาชนทั่วไป เช่น เป็นคำดูแคลนเหมือนคนที่ สอน ผู้อื่น หรือดูแคลนผู้อื่นว่า ความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด บางละ หรือรู้ทุกอย่างแต่ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างบางละ หากถามตัวเรา ตัวเราย่อมกล่าวกับพวกท่านว่า พวกท่าน ได้จำแนกความรู้ กับความรู้สึกได้ อย่างละเอียดขนาดใด โดยธรรมชาติ ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นคน คนในฐานะใดๆ โดยธรรมชาติแล้ว จะมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็จะดำเนินชีวิตโดยสัญชาตญาณตามความรู้สึกนั้น เช่นไก่ต้องขัน หมาต้องเห่า คนต้องเล่าเรื่องราวด้วยเหตุและผล เหล่านี้เป็นเรื่องของสัญชาตญาณที่มีความรู้สึกเป็นองค์ประกอบ พวกเราทั้งหลายอยู่กับความรู้สึก เพราะความรู้สึกนั้นมันเป็นความรู้สึกที่จะเอาไว้ใช้เฉพาะตน นั่นหมายถึงไก่ก็เลี้ยงตนดูแลตนโดยสัญชาตญาณ หมาก็ดูแลตัวดูแลตนโดยสัญชาตญาณ คนก็ดูแลตนดูแลตัวโดยสัญชาตญาณ เราเรียกว่าความรู้สึกเฉพาะ เป็นความรู้สึกของชีวิต อย่างนี้ถือว่าไม่ต้องเรียน แต่มีอยู่เลยเดิมที มันอยู่ที่ว่าผู้ที่มาเกิดเป็นหมา ไปสร้างกรรมอะไรมา ถึงได้มาเกิดเป็นหมา ผู้ที่มาเกิดเป็นไก่ ไปสร้างกรรมอะไรมา ถึงได้มาเกิดเป็นไก่ แล้วคนสวยคนดี คนร่ำรวยคนยากจน เขาได้สั่งสมกรรมอะไรมา สิ่งใดๆมา ถึงได้มาเกิดเป็นคนเหล่านั้น แล้วมีความรู้สึกตามนั้น นี้เขาเรียกว่าความรู้สึก อย่างนี้มิสามารถจะเล่าสู่ได้ ส่วนความรู้ก็คือเมื่ออยู่ที่ใด เมื่อเห็นอะไร อยู่กับสิ่งนั้น รู้สิ่งนั้น เมื่อใช้ตาดูก็รู้ว่าเป็นรูป เมื่อใช้หูฟังเสียงก็รู้ว่าเป็นเสียง เรื่องราวของภาษาอันเกิดขึ้นจากทวารภายนอกกับทวารภายในกระทบกัน อันเป็นความรู้ เราเรียกว่าความรู้ที่เป็นความรู้ที่ประกอบกับความรู้สึก หากท่านเปรียบว่ามีความรู้มากมายแต่ความรู้สึกไม่มี อย่างนี้ก็ไม่น่าจะประโยชน์ ก็หมายถึงไม่น่าจะมีประโยชน์โดยตรง เพราะความรู้นั้นเป็นของเอามาประกอบ ส่วนความรู้สึกนั้นเป็นตัวตน หากความรู้กับความรู้สึกมันไม่สมกัน มันก็ยากอยู่ ฉะนั้นต้องถามตัวท่านว่าความรู้สึกของท่านกับความรู้ของท่านประกอบกันยังไง มันพอที่จะเป็นประโยชน์ไหม มียาจกอยากได้รถยนต์คันหรูราคาแพง เขาก็มอบรถให้ ยาจกคนนั้นก็มีอุปนิสัยเป็นยาจก เป็นคนที่ไม่มีความรู้ ไปอยู่ในภานะของคนที่มีความรู้การศึกษา มันก็ไม่สมกัน มันก็ไม่เป็นประโยชน์ ฉะนั้นรู้ทุกอย่างก็ต้องถามว่ารู้อย่างไหน รู้อย่างที่เป็นประโยชน์ไหม ความรู้ที่มีอยู่มันสมกับตัวท่านที่มีไหม สมกับความรู้สึกไหม เพราะความรู้เป็นแค่เฟอร์นิเจอร์ของความรู้สึก ฉะนั้นพวกท่านต้องรู้ว่าตัวความรู้สึกกับความรู้นั้น มันเป็นองค์ประกอบกัน ความรู้เป็นแค่เรื่องราวประกอบในกาลเวลาในยุคสมัย ส่วนความรู้สึกมันจะพาพวกท่านให้เป็นไป เป็นไปดังนี้ กุศลธรรมา สิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่เป็นกุศล อกุศลธรรมา สิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่เป็นอกุศล ความรู้ในเรื่องราวที่ดีก็จะไปที่กุศลธรรมา ความรู้ในเรื่องราวที่ไม่ดีก็ไปที่อกุศลธรรมา ขอให้พวกท่านจงใช้สติสัมปชัญญะ พิจารณาถ้อยเนื้อความที่ได้สดับในวันนี้ และจากนี้ต่อไปให้รู้ว่าพวกท่านทั้งหลายมีอายุ 1 วัน คือวันนี้ ขอให้พวกท่านทั้งหลาย จงเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปี 2566 เป็นผู้มีความเป็นมงคลเป็นที่เริ่มต้น เป็นผู้ที่มีวันเวลาสดใสเป็นที่เริ่มต้น เป็นผู้ที่มีความปลอดภัยจากทุกสารทิศเป็นที่เริ่มต้น นับแต่วันนี้และจากนี้ตลอดไป เจริญพร